สวัสดีนักเรียนทุกคนเลยนะคะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งของครูจีทุกๆคนเลยเนาะ วันนี้ก็กลับมาพบกับครูจีอีกเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยนั่นเองนะคะ เราเดินทางมาถึง อี พี สุดท้ายแล้วต้องเรียกว่า อี พี กันเลยทีเดียวเนาะ เรามีกันถึง สี่ อี พี ด้วยกันเลยนะคะ ของโคลงโลกนิตินั่นเองเนาะ เราเรียนกันมาถึงอะไรแล้วคะ บทวิเคราะห์แล้วนะคะ เป็น ตอนสุดท้ายต้องบอกว่าเป็นตอนสุดท้ายของ วรรณคดีเรื่องนี้แล้วนะคะ จะเรียกวรรณคดีได้ไหม ต้องเรียกว่าวรรณกรรมสิเนาะ เออ โคลงโลกนิตินะคะ เอาเรามาดูกันก่อน วรรณคดีวรรณกรรมนะคะ คุณค่าของโคลงโลกนิติมีคุณค่าทางด้านใดบ้าง แล้วก็มีเรื่องอะไรบ้างนะคะ ในที่นี้พูดถึงคุณค่าด้านวรรณศิลป์ วรรณศิลป์คืออะไร นักเรียนต้องทราบก่อนว่าวรรณศิลป์ก็คือศิลปะของการแต่งนั่นแหละ วรรณคือคำ ศิลป์ก็คือศิลปะ ศิลปะของคำนั่นเองนะคะ จำได้ไหมเราเรียนกันถึงเรื่องอะไร วรรณรูปไปแล้วใช่ไหม ศิลปะที่มาจากรูปใช่ไหม คำที่เกิดจากรูปนั่นเองนะคะ เขาบอกว่ากวีมีความฉลาดและก็แยบคาย แยบคาย ในการประพันธ์นะคะ ให้ผู้อ่านเห็นภาพแล้วก็เกิดความซาบซึ้งในโวหารเปรียบเทียบ มีการเลือกสรรคำ มีการเลือกใช้คำ ใช้ถ้อยคำที่ใช้อย่างประณีตบรรจงนะคะ ใช้คำสั้นแต่มีความหมายลึกซึ้ง แล้วก็ไพเราะทั้งเสียงและก็จังหวะ เมื่ออ่านออกเสียงเป็นทำนองเสนาะก็ยิ่งจะได้รับรสของคำประพันธ์มากยิ่งขึ้นนั่นเอง นะคะ ต่อมา เรามาดูตัวอย่างด้านวรรณศิลป์กันบ้าง เขาบอกว่าตัวอย่างคำประพันธ์เช่น ปลาร้าพันห่อด้วยใบคา ใบก็เหม็นคาวปลาคละคลุ้ง คือคนหมู่ไปหาคบเพื่อนพานา ได้แต่ร้ายร้ายฟุ้ง เฟื่องให้เสียพง จากบทประพันธ์นี้เขาบอกว่า จากคำประพันธ์ข้างต้นเป็นการใช้สัมผัสเล่นคำที่ทำให้เกิดเสียงไพเราะมีจังหวะ นะคะ ใช้คำง่ายๆ คมคายทำให้ผู้อ่านเกิดจินตนาภาพ เกิดจินตภาพได้นะคะ อย่างแจ่มชัด แล้วก็จดจำคำกรได้ง่ายนั่นเอง คุณครูเคยแปลให้ฟังไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับอะไรคบคนพาลพาลพาไปหาผิดนั่นเองนะคะ ต่อมาการใช้โวหารภาพพจน์นักเรียนจำได้ไหมนักเรียน ภาคเรียนที่หนึ่งที่ผ่านมาเราเรียนกันเรื่องโวหารภาพพจน์กันไปแล้วนะคะ พวกสัตพจน์อวพจน์นะคะ อุปมา อุปลักษณ์ นามนัย เราเรียนกันไปแล้วเนาะ เราก็จะมาใช้ในการวิเคราะห์โคลงโลกนิตินี่แหละค่ะ มาใช้ในการวิเคราะห์วรรณคดีวรรณกรรมที่เราได้เรียนนะคะ โคลงโลกนิติเขาบอกว่ามีการใช้โวหารภาพพจน์ลักษณะต่างๆที่ทำให้ผู้อ่านเนี่ยได้เข้าถึงสาระของบทกวีได้ดียิ่งขึ้นนะคะ เช่นภาพพจน์อุปมา อุปมาคือการเปรียบเทียบจำได้ไหมเอ่ย เปรียบสิ่งหนึ่งกับสิ่งหนึ่งเพื่ออธิบายสิ่งนั้นให้ชัดเจนยิ่งขึ้น เช่น นาคีมีพิษเพียงสุริโย เลื้อยเลื้อยบ่ทำเดโชแช่มช้า พิษน้อยหยิ่งโยโสแมลงป่อง ชูแต่หางเองอ้าอวดอ้างฤทธี เขาเปรียบเทียบเรื่องอะไร เปรียบเทียบว่านาคีมีพิษเป็นยังไง เปรียบเทียบกับ ความร้อนแรงของพระอาทิตย์นะคะ พิษของ พิษของนาคีหรือพญานาคนั่นเองนะคะ ต่อมา คุณค่าด้านเนื้อหากันบ้าง เขาบอกว่าโคลงโลกนิติเป็นวรรณคดีประเภทคำกลอน เป็นโคลงสุภาษิต เพื่อสอนให้เป็นคนดีปฏิบัติตนให้ถูกต้องให้อยู่ในสังคมได้ เป็นโคลงที่เข้าใจแก่นแท้แล้วก็ธรรมชาติของมนุษย์ทั้งทางโลกแล้วก็ทางธรรมด้วย อย่างเช่นเรื่องการใช้ทรัพย์การใช้เงินนะคะ สอนให้รู้จักการใช้เงินอย่างถูกวิธี ใช้ทรัพย์อย่างถูกวิธี ให้จัดสรรปันส่วนในการใช้จ่ายนะคะ ทรัพย์มีสี่ส่วน ไซ ปูนปั้น ภาคหนึ่งพึงเกียรติกันเก็บไว้ สองส่วนเบ็ดเสร็จสรรพ การกิจใช้นา ยังอีกส่วนควรให้จ่ายเลี้ยงตัวตนนะคะ ควรแบ่งแบ่งเงินให้เป็นสัดเป็นส่วนนั่นเองเนาะ ลักษณะของอะไรอีกของคนดี สอนให้รู้ว่าคนดีควรจะมีลักษณะอย่างไรเช่น ให้ท่านท่านจักให้ตอบสนอง นบท่านท่านจักปอง นอบไหว้ รักท่านท่านควรครอง รักเรา ความรักเรานาสามสิ่ง นิ่งนี้เว้นไว้ แต่ผู้ทรชน ก็คือคนที่เป็นคนดีควรกระทำอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ ก็บ่งบอก ต่อมาคุณค่าด้านสังคมเขาบอกว่าโคลงโลกนิติเป็นโคลงที่มีคุณค่าต่อสังคมมาก เพราะเปรียบเสมือนเป็นกระจกส่องให้เห็นถึงพฤติกรรมของความเป็นมนุษย์ที่มีผลต่อสังคม นักเรียนจะสังเกตได้ว่าแม้ว่ากลอนนี้จะแต่งมาตั้งแต่สมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นใช่ไหมตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สองแต่ยังสามารถเอามาเปรียบเทียบแล้วก็กับคนในสมัยปัจจุบันได้นั่นเองนะคะ นั่นแปลว่านิสัยของคนในในอดีตกับคนในปัจจุบันเนี่ยไม่ได้แตกต่างกันเลยนะคะ เพียงแตกต่างแค่ยุคสมัยแล้วก็เทคโนโลยีที่เข้ามามากขึ้น นั่นเองมีผลต่อการดำเนินชีวิตมากขึ้น แล้วก็มีการมีสิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นมากขึ้นนั่นเองนะคะ เขาบอกว่าโคลงโลกนิติจึงเปรียบเสมือนคู่มือในการใช้ครองเรือนให้มีความสุขนะคะดำรงตนเป็นคนดีอยู่ในสังคม เขาบอกว่าอย่างถูกทำนองคลองธรรมด้วยนะ เนื้อหาจากวรรณคดีเรื่องนี้จึงมีผลอย่างมากต่อผู้ที่อ่าน ที่จะทำให้เข้าใจถึงความรู้สึกนึกคิดหรือ เนื้อหาที่แต่งของเอ่อที่ผู้แต่งเนี่ยต้องการสื่อออกมานะคะ อันส่งผลให้เอ่อเกิดการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของคนในสังคมให้เป็นคนดีขึ้นนั่นเอง หรือเป็นคนที่เป็นยังไง เขาเรียกว่าเป็นคนเดิมที่ดีขึ้นอะไรเงี้ย ต่อมา การนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน เอ๊ะ เอามาใช้ในชีวิตจริงได้ด้วยเหรอ เขาบอกว่าโคลงโลกนิติเป็นวรรณคดีคำสอนนะคะ เขาบอกว่าแสดงให้เห็นถึงวิธีการใช้ชีวิตให้เป็นสุข สามารถปฏิบัติตนให้อยู่ในกรอบที่ดีของสังคม สามารถปรากฏอยู่ในโคลง ผู้อ่านสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตจริงได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการอะไร การศึกษาหาความรู้นะคะ เขาก็มีบท ที่เกี่ยวกับเรื่องความรู้นั่นเอง ใช่ไหม ไม่ว่าจะยุคสมัยใด การเรียนก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญ ดังนั้นก็ควรจะหมั่นขยันหมั่นเพียร เขาบอกว่ามีวิชาความรู้สิ่งเดียวก็สามารถเลี้ยงชีพได้นั่นเอง ใช่ไหม เขาบอกว่าเพราะความรู้ไม่มีใครสามารถขโมยไปได้ แล้วก็ยังสามารถเลี้ยงชีพของตัวเองได้ด้วยนะคะ อย่างโคลงบทนี้ ความรู้ดูยิ่งล้ำสินทรัพย์ คิดค่าควรเมืองนับยิ่งใส เพราะเหตุจักอยู่กับกายอาจมานา โจรจักเบียนบ่ได้ เร่งรู้เรียนเอา เออ ความรู้เป็นเหมือนทรัพย์สมบัตินั่นเองนะคะ ใครก็มาแย่งเราไปไม่ได้นะคะ ต่อมาพูดถึงการเลือกคบคนบ้าง เขาบอกว่าการดำรงอยู่ในสังคมย่อมพบเจอกับผู้คนมากมายที่เขาคนเอ่อชาวบ้านหรือคนทั่วไปเขาพูดภาษาที่เราเข้าใจง่ายๆก็คือร้อยพ่อพันแม่นั่นเองไม่รู้ว่าเป็นลูกเต้าเหล่าใครมาจากต้นตระกูลแบบใดนะคะ ร้อยคนก็ร้อยความคิด นะคะ เขาบอกว่ายากที่จะรู้ว่าใครดีหรือร้าย เขาบอกว่าจากการตัดสินแค่ภายนอกเท่านั้น ดังนั้นเราจึงควรพิจารณาให้ถ่องแท้ก่อนจะตัดสินว่าเป็นคนเช่นไร ดังโครงบทนี้ลูก เขาบอกว่าผลเดื่อเมื่อสุกใสมีพัน ภายนอกแดงดูฉัน ชาติบ้าย ภายในย่อมแมลงวัน นอนบ่อน ดุจดั่งคนใจร้าย นอกนั้นดูงาม จากบทประพันธ์นี้ก็สื่อถึงอะไร คนเราจะดูคนแค่เพียงภายนอกไม่ได้นะคะ ต้องดูภายในจิตใจนั่นเองเนาะ ต่อมาหากเป็นคำสอนที่อยู่ในโคลงโลกนิติคำสอนทุกทุกบทเลยแทบจะเป็นคำสอนทั้งหมดเลยนะคะ เขาบอกว่าคำสอนในโคลงโลกนิตินั้น ส่วนใหญ่จะเน้นเกี่ยวกับสุภาษิต เขามา เขาจะนำเอาเข้ามาสอนในเรื่องการทำดีต่างๆ การละเว้นความชั่ว การสอนให้ทำความดี โคลงโลกนิติสอนให้รู้จักความดีความชั่วนั่นเองนะคะ เขาบอกว่าการที่เราจะได้รับผลอย่างไร ย่อมมีผลจากการกระทำของเราทั้งสิ้น ผู้ทำดีย่อมได้รับผลตอบผลดีตอบแทน ส่วนผู้ทำชั่วผลที่เกิดจากการทำชั่วนั้นย่อมกัดกร่อนใจ ซึ่งเปรียบเหมือนกับสนิมที่กัดกร่อนเนื้อเหล็กให้ผุพังไปดังกลอนที่บอกว่า สนิมเหล็กเกิดแต่เนื้อในตน กินกัดเนื้อเหล็กจนกร่อนคล้ำ บาปเกิดแต่ตนคนเป็นบาป บาปย่อมทำโทษซ้ำใส่ผู้บาปเอง ใครทำบาปก็ย่อมได้รับกรรมนั้นนั่นเองนะคะ ต่อมาสอนให้รู้จักการประมาณตน รู้ว่าตัวเองมีมากมีน้อยเท่าไหร่แบบนี้นะคะ โคลงโลกนิติสอนให้รู้จักการประเมินความสามารถและก็การประมาณกำลังของตนเองนะคะ นับเป็นคำสอนที่สอดคล้องกับแนวพระราชดำริ ของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะคะ เรื่องเศรษฐกิจพอเพียงซึ่ง บางคนเนี่ยสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตจริงได้นั่นเองนะคะ เขาบอกว่าดังคำสอนที่ใช้แนวเทียบกับนกน้อยที่หากินตามกำลังของตัวเอง ที่เป็นสำนวนนกนกน้อยทำรังแต่พอตัวนะลูก เขาบอกว่านกน้อยขนน้อยแต่พอตัว รังแต่งจุ เมียผัวอยู่ได้ มักใหญ่ย่อมคนวัวไผ่เพิด ทำแต่พอตัวไซอย่าให้คนหยันก็คือทำให้เราเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ลำบาก แล้วไม่ลำบากแล้วก็ไม่เกินกำลังของตัวเองนั่นเองนะคะ ต่อมานอกจากนี้โคลงโลกนิติยังสอนให้รู้จักพิจารณาคน แล้วก็รู้จักคบเพื่อนด้วยนะคะ โคลงโลกนิติสอนให้รู้จักพิจารณาการเลือกคบคนโดยกล่าวเปรียบเทียบก้านบัวนะคะ สามารถบอกความลึกตื้นของน้ำได้ฉันใด กิริยามารยาทของคนก็สามารถบ่งบอกถึงการอบรมเลี้ยงดูได้ฉันนั้น คำพูดก็สามารถ บ่งบอกให้รู้ว่าคนนั้นพูดฉลาดหรือพูดโง่ เช่นเดียวกับ หย่อมหญ้าที่เหี่ยวแห้ง ย่อมบอกให้รู้ว่าดินในบริเวณนั้นเป็นดินที่มันไม่ดี ที่บทประพันธ์เขาบอกว่าก้านบัวบอกลึกตื้นชลธาร มารยาทบอก มารยาทส่อสันดานชาติเชื้อ โฉดฉลาดเพราะคำขานควรทราบ หย่อมหญ้าเหี่ยวแห้งเรื้อ บอกร้ายแสลงดินนะคะ อันนี้พิมพ์ผิดเนาะ บอกร้านพิมพ์ผิดเนาะ เดี๋ยวไงเดี๋ยวคุณครูเขากลับไปปรับแก้ไขนะคะ ต่อมาสอนไม่ให้ทำตามอย่างผู้อื่น เขาบอกว่าเมื่อผู้อื่นมั่งมีกว่าก็ไม่ควรโลภนะคะ ไม่ควรอยากมีอยากได้ตามคนอื่น เขาบอกว่าแม้จะยากจนก็ให้หมั่นทำมาหากิน อย่าเกียจคร้านและอย่าท้อแท้ ให้รู้จักใช้ชีวิตอย่างพอเพียง และรู้จักเขาเรียกว่า อะไรอ่ะ เขาเรียกว่าเหมือนประมาณว่าให้เราเนี่ยรู้จักสรรหาหนทางที่จะได้มาถึงเงินทองที่ทำให้เรามีความสุขยิ่งขึ้นนะคะ ก็คือไม่ต้องเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครนั่นเอง เห็นท่านมี อย่าเคลิ้มใจตาม เรายากหากใจงาม อย่าคร้านอุตส่าห์พยายามการกิจ เอาเยี่ยงอย่างเพื่อนบ้าน อย่าท้อทำกิน ไม่ต้องไปคิดโลภเขาแต่เราต้องสู้ และแล้วก็เพียรพยายามนะคะ ต่อมาสอนให้มีความกตัญญู เขาบอกว่าโคลงโลกนิติสอนให้ระลึกถึงพระคุณของบิดามารดาแล้วก็ครูนะคะ โดยกล่าวเปรียบเทียบกับพระคุณของมารดายิ่งใหญ่เปรียบกับแผ่นดิน พระคุณของพ่อก็เล่าก็กว้างขวางเปรียบกับอากาศ พระคุณของพี่นั้นก็สูงเทียบเท่ายอดเขาพระสุเมรุ และก็ พระคุณของครูบาอาจารย์ก็ลึกล้ำเปรียบเทียบกับน้ำในแม่น้ำทั้งหลายนั่นเองนะคะ หรือมหาสมุทร คุณแม่ หนัก หนาเพียงพระสุธา คุณบิดรมารดา คุณบิดรดุจอากาศกว้าง คุณพี่พ่างสิขราเมรุมาตร คุณพระอาจารย์อ้างอาจสู้สาคร ต่อมาสอนให้เป็นคนที่มีวาจาอ่อนหวาน เป็นคนที่มีคำพูดที่ไพเราะคิดก่อนพูด คนที่พูดจาสุภาพไพเราะย่อมมีเพื่อนมาก เปรียบได้กับดวงจันทร์ที่มีดวงดาวจำนวนมากรายล้อมประดับอยู่ ต่างกับคนพูดจากระด้างหยาบคาย ทำให้มีเอ่อทำให้ไม่มีใครเนี่ยปรารถนาจะคบหรือสมาคมด้วยเปรียบได้กับพระอาทิตย์ที่แสงร้อนแรงที่บดบังแสงของดวงดาวดวงอื่นนะคะ อ่อนหวานมานมิตรล้นเหลือหลาย หยาบบ่มีเกอกลายเกลื่อนใกล้ ดุจดวงสสิฉายดาวดาษประดับนา สุริยะ เอ่อสุริยาส่องสว่าง ส่องดาราไร้ เพื่อร้ายแรงแสง อ่าแล้วก็จบกันไปแล้วนะคะกับ โคลงโลกนิติวรรณคดีเรื่องโคลงโลกนิติที่เราได้เรียนกันไปนะคะ จบกันไปแล้วเนาะแล้วเดี๋ยวชั่วโมงหน้าเราจะได้เรียนเรื่องอะไรกันนั้น ก็คอยติดตามชมละกันนะคะแล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้าเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ